สวัสดีครับ ผม kunbas นะ หลักๆก็จะมาเล่นฮิลบิลลี่สายทะลุไม่กลัวไม้ สายทะลุไม้ก็ add-on เลื่อยทะลุกับรองเท้าเหลืองที่เอามาช่วยเลี้ยวนิดหน่อย ส่วนทางด้านของ perk ผมก็จะเอามาเป็นกระแตกกับกันตัน แล้วก็มีตู้กรีดครับ เอาไว้กันเซอร์เขาโดนเข้าตู้ แล้วก็มีบาร์บีคิวหาคน แล้วก็จะเซตด่านไม้เยอะที่สุดก็คือด่านฟาร์ม จะเป็นยังไงก็ ไปรอรับชมกันเลย Let's go dude หลังจากที่เราหาห้องมาแล้วสักพักครับ ก็เจอห้องแล้ว กดพร้อมไปเลย รอห้องสักครู่ครับ นั้นผมจะตัดเข้าไปที่ในเกมเลยนะกัน ไว้เจอกันในเกมครับ โอเคครับ ก็มาเจอกันที่ด่านฟาร์มโควินนะ โอเค ที่เราเซตมาออกเป็น map ของโรงฆ่าสัตว์นั่นเอง โอเคครับเลื่อยหาคนเลย โอ้โถเอ้ยชนอ่ะ <laughs> ไอเราอุตส่าห์พยายาม drift แล้ว ได้แค่นี้จริงๆนะ ตอนนี้ drift เข้ามาใหญ่ เดี๋ยวไปดูขวาบน โอเค ปั่นกันอยู่นี่ อ่าฮะหนึ่งล้มไง เอไล่ต่อนะครับ ผมจะยังไม่แขวนนะ ไล่ต่อ คุณบิว น่าจะไม่ได้นะ ติดไว้ หนึ่งในการเล่นสายนี้นะครับ ผมแนะนำว่าอย่ามีอีโก้นะครับ คอนได้คอน เราไม่ใช่รองเท้าคู่ที่จะ drift แบบ drift ได้แบบปีศาจนะครับ อย่าไล่ต่อ ถ้าจะเอาไปเล่นสายกลางนะคนนี้ จะลองเลื่อยดูว่าเขาจะพับไหม น่าจะไม่พับ โอเคเขามุดผม เราวนได้ครับ เราพอวนได้ วน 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 โอ้ อันนี้ผมเบรกไม่ได้จริงๆว่ะ โอเค น่าจะบ้านเล็ก วนลองดิฟดูครับ โอเค เข้าที่หลัง โอเคครับก็อุ้มเลยแล้วบาร์บีคิวหาคนโอเคอยู่ขวาบนกันนะครับ ก็ดิฟไป ดิฟเท่าที่ดิฟได้ครับ ก็ตามสังขารครับแอดออนเท่าไหร่อ่ะอุ้ยเลยโอ้โห ผมกินขอบน้อยไปว่ะ ถ้ากินขอบอีกนิดน่าจะได้ ก็ได้ลองฟิลรองเท้าเหลือง เสียดายเมื่อกี้ไม่งั้นล้มแต่แรกแล้วเอ๊ะแต่ก็ล้มโอเคอุ้มไป เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนี้นะครับโอเคน่าจะเข้าตู้เข้าตู้ เข้าไปทำอะไรอ่ะออกมาเดี๋ยวนี้ค้อนเลยแล้วกัน อุ้ย สวยทันด้วยต้นไม้ด้วยฟรีเอ๊ <laughs> การเล่นของผมที่ดูเหมือนทรงมันจะ เห็นมันดิฟได้อย่างที่เห็นเนี่ยก็คือผมนั่งเก้าอี้หมุนเล่นนะครับ <chuckles> เพราะว่าถ้ายืนเล่นเหมือนคนอื่นเขาผมรู้สึกว่ามัน ปวดหลัง ผมไม่ชอบเท่าไหร่อะถ้าผมจะลงทุนขนาดการเล่นตัวเนี้ย เลื่อยติด ถ้ายืนน่าจะพอได้มั้งแต่ก่อนเคยยืนเล่น เห็นไหมครับกินขอบกินได้ไม่สุด รองเท้าเหลืองข้างเดียว ก็ชนไปตามระเบียบ ถ้าไม่ไหวก็แค่แขวน เราจะไปอีโก้เยอะ เอาไปโอเคสองไป วันนี้ต้องการ ใช่ไหม ลองดูจะได้ใช้ไหม <chuckles> เนี่ยมันถ้าเป็นรองเท้าโม่งอาจจะดิฟทันดิฟออกซ้ายไม่ได้ไหมได้ไปก่อน ยัดเลยละกันได้ใช้ไหมแต่ ได้ใช้แน่ๆดูตรงนี่ไงรอ เอาไปกินเอาไปกินเหวอไอ้นี่เหวอแน่ แขวนมาใช้บาร์บีคิวต่อ โอเค เดี๋ยวดิฟดูครับ บ้านเล็กดีไหม แต่จะให้เข้าไปวนในบ้านเล็กมันคงยากครับ เราวนได้เท่าที่วนโอเคมีคนอุ้ยเห็นไหมผมบอก นะครับถ้า บางคนถ้ายืนเล่นเขาอาจจะทำได้ผมทำ เอาเท่าที่ได้ครับ ดิฟเท่าที่ไหว ชนรัวๆตามสเต็ป เดิมทีไม่ใช่ตัวเมนอยู่แล้วนี่ยัดเอาไม้แตก ได้ใช้เปิร์กแล้วว่าไง อย่างน้อยก็ไม่ได้เอามาประดับเฉยๆสวย มีแทงปะเนี่ย น่ามีแทงก็ใช้มา แทงหลัง3วินาทีไม่รู้เอามาทำไมไม่ได้ช่วย โดดช้าโดดช้าอุ้ย ทำไมตัวถลายไปอย่างนั้น โอเค แขวนแล้วได้ไหม โอเคเหลือ3เครื่องกับอีก3คนจัดเอาไปคนหนึ่งเครื่องเพิ่งติดด้วยขวาบน ดีฟมาดีฟมาครับ วนหน้าต่างวนหน้าต่างดีฟดีฟแล้วผมดีฟแค่นั้น เหวอแน่รองเท้าคู่หรือเปล่า เพราะว่าคนนี้เขาไม่เคยโดนเครื่องทะลุ ไม่ใช่แค่รอบเดียวเองอ่ะ เสียดาย เดี๋ยวใช้เยอะอยู่ครับแต่มัน โอเค ไอ้นี่ย่ออยู่ตรงนี้แขวนหาแล้วแล้วกันอีกคนนึงขี้เกียจหาแล้ว ขี้เกียจเล่นแล้วเกมนี้ ตายแล้วอีกคนลุงวิวตายแล้ว เดี๋ยวไว้เฟสแรกโอเค อีกคนนึงอยู่ขวาล่างนะโอเคปั่นเครื่องอยู่ ผมจะดีไปหาเลย โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ก็จบแล้วนะก็ได้ไม่มีอะไรแล้ว สำหรับตัวฮิมิลี่ที่ต่อให้ไม่เล่นออนรองเท้าคู่ก็ขยะอยู่ดี ถ้าดีฟเป็น ถ้าฝึกบ่อยๆก็ดีฟโหดครับ ต่อให้รองเท้าข้างเดียวแม่งก็น่ากลัวบอกให้ แต่เจอแรงค์ไม่สูงเลยครับแล้วก็กดแยกกันมา2คนแล้วก็กดมาคู่2คน แล้วก็ GG ไปครับ